ตกใจ เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่แบ็กซี
<laughs> แล้วมาหาซื้อของใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ได้ของมาแล้วนั่นก็คือ
มาเซ
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นแหละตอนนี้เกลลี่ซื้อของมาแล้วนะคะนั่นก็คือสีไม้สีเทียนนะคะอุปกรณ์การเรียนแล้วก็มีชุดให้น้องธันวาด้วยนี่นะคะ
สีเทนสีเทน มีเตลมีเตลกับเสียนะคะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรอีกนะคะ
กระเป๋าตังค่ะ
<laughs> อะไรลูก ซื้อมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ วันนั้นพ่อซื้อมาให้แล้วยังไม่ได้ใช้เลย ไปกลับเร็ว เปลี่ยนโซนเปลี่ยนโซน เร็วๆ
ดิ้นเลยดิ้นดิ้น
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไปเร็ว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  เต้นให้ดูหน่อย เอวเธอเด้งเด้งเด้ง <laughs> ไปไม่เอาให้พูดเล่นเฉยๆเร็วๆคลิปพี่เกลเร็วๆ เดี๋ยวพาไปเล่นของเล่นเร็ว
ไปเกมเรื่องของเล่นไปไปเล่นด้วย
ฮะ เร็ว
ไปไป เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ เอาเก็บไปเรื่องของเล่นกัน
นี่ค่ะทุกคนถ้าสองคนเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ก็งงมากเลยไม่รู้เขานั่งทำอะไร ทำอะไรกัน แม่กำลังนั่งเลือกผ้านวมนะเมื่อกี้หันมาอีกทีเขานั่งอยู่อย่างนี้แล้วว่าอะไรกันนะทำอะไรกัน
ซุง
<laughs> ไปลุกไปลุกเดินต่อเดินต่อเดี๋ยวเราจะไปเลือกของกันนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ไปไป
เป็นลมพักแป๊บ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเขาไม่ได้ให้นั่งนะเร็วๆ
นี่ไงนั่งแล้วก็ซื้อเลย
ไม่ขับ
เอาแม่ที่ไม่ขาดแล้วตอนนี้ ไปเร็วๆกลับ
หนูเกียวกินแม่
ทุกคนดูหน้าเกลลี่เขาอยากได้ของชอบนั่นก็คือแก้วน้ำนะคะ นี่ทุกคนอันนี้199 บาทนะคะทุกคน199 บาทก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นของละอ่อน <laughs> เจ้าเหรอลูก ไม่ซื้อให้หรอกเพราะว่าหนูมีหลายอันแล้วนี่เหมาะกับหนูมากเลยเนี่ย89 บาทนี่เช่น เร็วๆ เอาไหมน่ารักดีเนี่ย อันนี้มันประหยัดไงลูก น่ะ วันนี้เขามาช้อปปิ้งด้วยเงินของเขานะคะแม่เก๋ก็เลยพูดอะไรไม่ได้นะเมื่อเขาอยากได้เราก็ต้องซื้อนะคะ
เผ็ด
<laughs> นี่นะคะได้แล้ว
ก็ของใหม่อ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ซื้อเองสิคะนี่
นี่เขาไปแล้วอันนี้
ใช่ <laughs> ให้มันเยอะๆ อันนี้นะคะทุกคนเหมาะสำหรับพี่ใหม่ <laughs> เนี่ยแหละกินเยอะไง ต้องใช้เนี่ย <laughs> ไป ตอนนี้นะคะ เราซื้อของได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเต็มเลย ของเต็มรถเลย ของหนักมากนะคะ ชิ้นนี้
ไปดูมูลค่า
มีทั้งกระเป๋ามีทั้งคนนะ
<laughs> นี่นะคะ ทุกคนเมื่อกี้เจออันนี้นะคะ เป็นอันเล็กนะคะเป็นไม้กวาดเล็ก
อ๋อแล้วมาเจอนี้
<laughs> เราจะซื้อไปให้น้องธันวาเล่นกันนะคะ
เอากลับบ้านไงเราเอามอไซค์มานะ
กลับได้กลับได้ <laughs> นี่เรามาจ่ายตังค์แล้ว
แมทปุดแมทปุด
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากห้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข็นรถเข็นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งพักทานอาหารกันเนาะตอนนี้เราซื้อ KFC มานะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งพักทานตรงนู้นนะคะด้านนั้นก็จะมีพวกชิงช้านะคะ แล้วก็ที่นั่งเนาะให้เราได้รับประทานอาหารกันนะคะ แล้วก็ได้นั่งพักเนาะใช่นี่ ตอนนี้ไม่มีใครมาเลยดีมากเลย นั่งตรงไหนดีตรงไหนคะพี่เกลโอเค นี่เราจะนั่งพักตรงนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปที่เราไปซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย